จากสภาพความเปลี่ยนแปลงของสังคมไทยทำให้การจัดสวัสดิการมีความสำคัญมากยิ่งขึ้นแต่ขณะเดียวกันก็เป็นภาระที่ต้องนำเงินงบประมาณมาใช้จ่ายมากขึ้นด้วย ปัจจุบันประเทศไทยมีค่าใช้จ่ายเพื่อสวัสดิการที่ไม่รวมการศึกษา สองแสนห้าหมื่น ล้านบาท หรือคิดเป็นร้อยละ สองจุดแปด ของรายได้ของประเทศ ขณะที่คนไทยส่วนใหญ่มีรายได้ต่ำจนไม่ต้องเสียภาษีเงินได้ และอีกจำนวนหนึ่งหลบเลี่ยงการเสียภาษีทำให้ประชากรโดยรวมเสียภาษีเงินได้น้อยกว่าร้อยละสิบของรายได้ อย่างไรก็ตามทุกคนต้องเสียภาษีทางอ้อมเมื่อซื้อข้าวของเครื่องใช้ เช่นมีภาษีมูลค่าเพิ่มร้อยละเจ็ดรวมอยู่ในราคาสินค้าและยังมีภาษีทางอ้อมอื่นๆ เช่นภาษีน้ำมัน ภาษีเหล่านี้ไม่ว่าจะรวยหรือจนก็เสียในอัตราเดียวกัน เหล่านี้คือแหล่งรายได้เกือบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของรัฐบาลที่จะจัดสรรเป็นงบประมาณด้านต่างๆ รวมทั้งการจัดทำสวัสดิการดูแลคนไทยตั้งแต่เกิดจนตายด้วย ดังนั้นหากเราต้องการสวัสดิการการดูแลให้กินดีอยู่ดีมากเท่าไหร่ รัฐก็ต้องหารายได้ด้วยการเก็บภาษีจากเราเพิ่มขึ้นตามไปด้วย หรือลดค่าใช้จ่ายอื่นๆ เช่น ลดการสร้างถนนหนทาง ระบบไฟฟ้า ประปา ลดงบประมาณป้องกันประเทศ ลดงบแก้ปัญหายาเสพติดเป็นต้น หรือแม้กระทั่งเฉพาะในส่วนของการจัดสวัสดิการเองเราควรจะจัดแบ่งงบประมาณดูแลคนไทยแต่ละวัยอย่างไรให้เหมาะสม เพราะถ้าให้งบประมาณดูแลเด็กมาก คนวัยทำงาน วัยชรา ก็ได้สวัสดิการน้อยลง แล้วคุณล่ะ อยากเห็นเมืองไทยในอีกสิบปีข้างหน้า มีการดูแลคนตั้งแต่เกิดจนตายอย่างไร